สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาวาดรูปการ์ตูนนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint กันนะครับ มีวิธีการใช้เครื่องมือนะครับวาดรูปการ์ตูนอย่างไร เดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะเริ่มจากการใช้เครื่องมือรูปร่างวงรีนะครับ สำหรับวาดในส่วนใบหน้าของการ์ตูนนะครับเราก็วาดเป็นวงรีขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีลงไปนะครับ อาจจะสีโทนพวกนี้ก็ได้นะครับสีของสีเนื้อนะครับแล้วก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการนะครับปรับ ใบหน้านะครับนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะกลมเกินไปนะครับ แล้วก็คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ แล้วก็คลิกลงไปจุดดำนะฮะแล้วก็นะครับปรับตัวนี้นะฮะปรับตัวนี้ออกมานี่อย่างเงี้ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปรับให้ ไม่ถึงกับกลมมากจนเกินไปนะครับโอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆ Ctrl แช่ไว้หมุนลูกกลิ้งเมาส์เข้ามานะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ ง่ายสุดก็คือเส้นโค้งนะฮะใช้เครื่องมือเส้นโค้งตัวนี้นะฮะ เพื่อจะวาดเป็นเส้นผมนะวิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราจะเริ่มจากแถวๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ แล้วก็โค้งไปนะครับ ตามที่เราต้องการนะฮะ ตรงไหนที่โค้งไม่ได้ดังใจก็กด delete ทิ้งไปก่อนนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยโค้งใหม่นะฮะ นะครับ โค้งไปเลยนะฮะ นี่ก็นะฮะ ตรงไหนที่ต้องการให้เป็นมุมแหลมนะครับ คลิก1ครั้ง กดชิปแช่กด Ctrl แช่ไว้แล้วคลิกที่เดิม1ครั้งนะครับ แล้วค่อยคลิกนะฮะ แล้วก็ คลิก Ctrl คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับนะครับจุดนะฮะ นี้นะครับ ปึ๊บนะฮะ โค้งเนี่ยนะครับอยากปรับไปไกลนะครับ ขยับใกล้ๆนะครับ ขยับไปใกล้ๆ แล้วก็คลิกลงไปเรื่อยๆนะฮะ มาถึงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาเป็นส่วนตีนผมข้างล่างนี้นะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะฮะอย่างนี้นะฮะ โค้งเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ ตรงไหนถ้าต้องการอยากให้เป็นมุมแหลมนะครับ ให้ Ctrl แช่ไว้นะครับ คลิก1ครั้งนี้นะ ตรงไหนไม่ต้องการก็คลิกไปเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็กลับมาจุดเดิมนะฮะ แล้วเราค่อยมาปรับทีหลังก็ได้นะครับ ถ้าตรงไหนเราไม่พอใจนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาแก้ไขจุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ ขยับจุดเอานะครับ หรือไม่ก็คลิกไปที่จุดแล้วก็จะมี สีขาวๆนะฮะ แล้วก็ปรับนะครับ ปรับให้มัน smooth ขึ้นก็ได้นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะ คลิกลงไปเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีนะครับผมลงไปนะฮะ แล้วก็จะวาดใบหูขึ้นมานะครับ ใช้วงกลมนะครับ วาดใบหูขึ้นมา แล้วก็ปรับเอียงนิดนึงนะฮะพอทำเป็นใบหน้าเอียงนะฮะ หูเราก็อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ สีก็เป็นสีเดียวกันกับใบหน้านะครับ ไม่ต้องถึงกับกลมก็ได้นะฮะ ไม่ต้องถึงกับกลม โอเคทรงผมปรับนิดนึงนะครับ แก้ไขจุดนะฮะ โอเคนะฮะ หูก็นะครับปรับเอียงนิดนึง โอเคนะครับ เมื่อเราได้นะครับ ใบหน้าแล้วนะครับ ขอปรับตรงนี้เข้ามาอีกนิดนึง โอเค เราก็เริ่มทำคิ้วให้กับการ์ตูนนะฮะ วิธีการทำคิ้วให้กับการ์ตูนก็นะฮะอาจจะใช้เครื่องมือรูปร่างพระจันทร์ก็ได้นะฮะ เครื่องมือพระจันทร์ตัวนี้นะฮะ จากนั้นเราก็วาดเป็นพระจันทร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยจับหมุนมันนะฮะ จับหมุน ตรงนี้นะฮะ เราจะทำเป็นคิ้วนะฮะ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ ทีนี้คิ้วตรงนี้มันอาจจะแหลม แต่ตรงนี้มันไม่แหลมนะครับ แล้วก็แก้ไขเอานะครับ แก้ไขจุดนะฮะ แล้วก็คลิกขวาที่จุดเนี่ย เปลี่ยนจากจุดมุมนะฮะ เป็นจุดโค้งเรียบนะฮะ แล้วเราค่อยนะครับ ปรับตรงนี้ออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ให้มัน แหลมนะฮะ ให้เป็นจุดโค้งๆนิดนึงนะฮะ แล้วเราลองขยับพวกนี้ดูนะฮะ ปรับตรงนี้นะฮะ ปรับจุดขาวนะฮะ ปรับจุดขาว ประมาณนี้ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็เติมสีนะฮะลงไปนะฮะ เมื่อได้คิ้วหนึ่งข้างก็ไม่ยากนะครับ เราก็เดี๋ยวค่อย Copy พร้อมตาก็ได้นะครับ รูปตาก็ใช้พระจันทร์เหมือนเดิมก็ได้ครับ ใช้รูปตาแล้วก็มาเอียงนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ปรับตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ แล้วก็เติมสีลงไปเหมือนกันนะครับ เมื่อนะครับได้แล้วเราก็จะเลือกทั้งสองภาพ Ctrl ใช้ไว้แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยหมุนมันฮะ ต้อง ในส่วนของคิ้วนี่ต้องหมุน กับทิศนิดนึงนะฮะ พลิกแนวนอนนะฮะ โอ้ Ctrl Z นะฮะ คลิกไปที่คิ้วนะฮะ แล้วก็ปรับโค้งนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตาก็เหมือนกันนะครับ หมุน พลิกแล้วก็ จับโค้ง จะเป็นลักษณะการยิ้มนะครับ เพราะฉะนั้นตาก็เลยจะนะครับมองไม่เห็นตาดำนะครับ แล้วก็จมูกนะครับ ก็จะวาดจมูกก็ใช้พระจันทร์นะครับ หมุนขึ้นมานะหมุนขึ้นมา แล้วก็ย่อให้เล็กลง นะครับ ให้หนาขึ้นก็ได้ นี่นะฮะ ลดขนาดลง แล้วก็เติมสีที่มัน ออกจางๆนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วในส่วนของปากนะครับ ก็ Copy คิ้วมาทำเป็นปากได้เลยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ยาวขึ้นนะฮะ ปากก็จะยาวขึ้น แล้วก็นะครับเติมสีลงไป โอเคนะครับ การ์ตูน ดูน่ารักสมบูรณ์ดีนะครับ แก้ไขจุดปรับตรงนี้นิดนึง โอเคได้แล้วดูแล้วน่ารักดีนะครับ เมื่อได้ในส่วนของใบหน้าแล้วนะครับขอรวมทั้งหมดนะครับ กรุ๊ปนะฮะ คลิกขวาจัดกลุ่ม ไว้ก่อนนะครับในส่วนของใบหน้านะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำในส่วนของ คอนะครับวิธีการทำคอก็ไม่ยากนะครับใช้ รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้ามุมมนนะฮะมุมมนตัวนี้นะฮะ มุมมนนะครับวาดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับจุดเหลืองให้มันโค้งๆแบบนี้นะฮะเพื่อทำเป็นคอนะฮะเพื่อทำเป็นคอ เสร็จแล้วนะฮะก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะฮะไม่ต้องมีเส้นกรอบนะครับคอก็ไม่ต้องใหญ่มากเนาะการ์ตูน คอแค่นี้ก็น่าจะใช้ได้ละ แล้วก็ Copy มาอีกรูปหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราจะทำเป็นบ่านะฮะเป็นในส่วนของบ่าตัวการ์ตูนเนาะ แล้วก็รวมภาพ2ภาพนี้เข้าด้วยกันนะครับโดยการประสานรูปร่างแล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็เติมสี ย้ายไปข้างหลังสุด ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ในส่วนของคอการ์ตูนนะครับก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะทำให้มันใส่เสื้อคอกลม <laughs> วิธีการทำเสื้อคอกลมทำยังไงนะครับ จะใช้นะครับเครื่องมือนะครับ รูปร่างตัวนี้นะฮะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนด้านบน มุมมนด้านบนทีนี้นะครับ วาดขึ้นมานะครับจากนั้นก็นะครับปรับตัวนี้ให้โค้งแบบนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Effect นะครับให้ลดความโปร่งใสลงนะฮะเพราะว่าจะมีหลายรูปมาซ้อนกันนะฮะผมจะเอาสัก 30% นะครับ ให้มันดูเป็นจางๆนะฮะเวลามันมาซ้อนกันนะครับ แล้วก็ซูมเข้ามานะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับให้เรามองตรงนี้เป็น ตัวบ่านะฮะตัวบ่าตัวแขนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำรูปเล็กรูปใหญ่เราต้องปรับดูดีๆนะฮะ ว่า เวลามันใส่เสื้อแล้วเนี่ยนะครับ บ่าแขนมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ ผมก็จะประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้น่าจะได้นะครับ เสร็จแล้วนะก็นะครับ ใช้รูปร่าง มาที่หน้าแรกอีกทีหนึ่งนะฮะ ใช้รูปร่างโดนัทนะครับ วงกลมกลวงนะครับก็คือโดนัทนะครับกดชิปแช่ไว้วาดเป็นวงกลมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เส้นกรอบรูปร่างก็ไม่มีนะครับ จากนั้นความโปร่งใสก็30เหมือนกันนะครับเราจะได้เห็นภาพนะฮะ เราจะใช้รูปนี้ทำเป็น แขนนะครับทำเป็นแขนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น ตรงปลายแขนเสื้อนะฮะตรงปลายแขนเสื้อ ตรงนี้จะเป็นบ่าลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแขนอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ Copy มาอีกรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อให้เล็กลงนะครับ ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนของคอเสื้อนะครับตรงนี้นะฮะ คอเสื้อนะครับ ความหนาของ2อันนี้ต้องเท่ากันนะฮะตรงนี้เวลามัน ทำเป็นแขนเสื้อนะฮะ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงคอพอดีนะครับภาพนี้ก็ประมาณคอเสื้อนะเป็นเสื้อคอกลมนะครับมันจะมีขอบนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นปลายแขนนะฮะก็จะมีขอบเสื้อนะปลายแขนเสื้อนะฮะ จากนั้นก็จะใช้รูปร่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูเอามาทำอะไรนะครับก็จะเอามาเป็นในส่วนของลำตัวนะครับ ลำตัว นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่เนาะ ลำตัวนะครับ ทำไมไม่เอาสี่เหลี่ยมเลยนะครับโดยธรรมชาติคนบางทีตรงท้องมันจะนูนออกนะครับมันก็ไม่หุ่นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆอย่างนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้ปรับนะฮะปรับเข้ามาแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ถ้าเรามองภาพนะครับ ถ้าเรามองภาพนะฮะ จะให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ตรงนี้นะครับถ้าเปลี่ยนสีนะฮะ ถ้าเป็นเปลี่ยนสีนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับสีเหลืองเนี่ยบาร์ตัวนี้มาถึงตัวนี้แขนเสื้ออย่างนี้ครับแขนเสื้อตัวนี้ก็แขนเสื้อนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวเสื้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอเสื้ออย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ประมาณนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็ไม่มีเส้นกรอบนะครับ ตัวนี้จะโปร่งใสหรือไม่ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้เราเห็นเป็นภาพรวมแล้วนะครับ เราจะใส่เสื้อให้ เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับไม่ใช่เสื้อแขนยาวถ้าเสื้อแขนยาวยิ่งง่ายนะฮะ จากนั้นจะเลือกภาพทั้งหมดเลยนะครับ คลิกกดชิปแช่ไว้ คลิก กดชิปแช่ไว้คลิกนะครับกดชิปแช่ไว้คลิก เลือกทั้งหมดเลยนะครับไม่เกี่ยวกับหน้าไม่เกี่ยวกับคอนะครับเกี่ยวกับเฉพาะสีเหลือง คางหมูแล้วก็วงกลมกลวง2อันนี้แค่นั้นนะครับ จากนั้นจะมาที่ภาษารูปร่างนะครับแล้วก็จะมาที่ตัดส่วนย่อยนะฮะ มาที่ตัดส่วนย่อย ทำไมมันเหลืองหมดเลยจะคลิกจะดูง่ายไหมขอเปลี่ยนสีตัวนี้เป็นสีอื่นดีกว่านะครับ เป็นสีเขียวก็ได้โอเคนะครับน่าจะง่ายกว่านะครับ คลิกกดชิปแช่ไว้คลิก คลิก คลิกโอเคนะครับประสานรูปร่างนะครับแล้วก็ส่วนย่อย โอเคนะครับ พอ ทำเสร็จนะครับเราลบเลยนะครับคลิกตรงนี้นะครับ delete ทิ้งไปเลยนะครับตรงนี้ก็ delete ทิ้งไปเลยวงกลม delete ทิ้งไปเลยนะครับตรงนี้ลบไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ลบไปนะครับมันก็จะเป็นคอละนะฮะ ตรงนี้ก็ลบไปนะครับก็จะเป็นแขนนะครับตรงนี้ก็ลบไปก็จะเป็นแขนละนะฮะ ก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกใช่ไหมครับ วิธีการนะฮะก็คือนะครับคลิกลงไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสี นี้ลองเปลี่ยนสีดูนะฮะ สีนี้ก็ได้นะฮะ หรือตรงคอเสื้อเนี่ยลองเปลี่ยนสีดูเนี่ยมันจะเห็นภาพตรงนี้อยู่นะฮะ จากนั้นนะครับที่เหลือนะครับเราก็คลิก กดชิปแช่ไว้คลิกกดชิปแช่ไว้คลิกกดชิปแช่ไว้คลิกนะครับมันจะเป็นภาพเดียวกันแล้วก็รวมเลย ประสานรูปร่างเชื่อมนะครับเชื่อมให้เป็นภาพเดียวกันนะฮะ จากนั้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับเราก็นะครับ ให้ความโปร่งใสนะครับเป็น0เนี่ยนะครับเราก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับเราลบทิ้งได้เลยนะครับเสื้อในส่วนที่เกินไปนะครับ หรือถ้ามันสั้นไป Ctrl Z นะครับเราเชื่อมรูปนี้กับรูปนี้อีกก็ได้นะครับให้เป็นรูปเดียวกันก็ได้นะฮะ เชื่อมนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราค่อยกรุ๊ปมันนะฮะกรุ๊ปเป็นภาพเสื้อนะฮะ ใหม่คลิกกด Shift คลิกคลิก คลิกคลิกขวาจัดกลุ่ม โอเคนะครับทีนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันละนะฮะ อันนี้ได้เสื้อมาแล้วครับง่ายๆนะเทคนิคการทำเสื้อง่ายๆนะฮะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะฮะ คอเสื้อก็จะอยู่แถวๆนี้นะฮะ เนี่ยนะครับการ์ตูนก็ใส่เสื้อเรียบร้อยนะครับ ส่วนมันจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเราอาจจะมาย่อมาขยายทีหลังอีกก็ได้นะครับ เสื้อตัวใหญ่ไปก็ย่อนะฮะ ถ้าดูตรงนี้ก็แขนเสื้อมัน อาจจะห่างกันเกินไปก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ใช้ได้อยู่ จากนั้นก็เป็นเรื่องของกางเกงนะครับ กางเกงนี่ง่ายมากที่สุดเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นขากางเกงขึ้นมานะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ Control นะมาฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ Control มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ปรับให้มันพอดีนะครับ ตรงนี้ก็ได้กางเกงละนะครับอันนี้ง่ายสุด ส่วน Ctrl Z นะฮะ ขาโอเคนะครับเดี๋ยวเราย่อนะครับ Ctrl G นะครับวิธีการย่อนะครับย่อลงไปแบบนี้ก่อนนะฮะ Ctrl Shift G ทีนี้วาดขา ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับวาดทีละข้างนะครับ แล้วจริงๆเราวาดข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ก๊อปไปกันเลยนะฮะ ขาก็จะประมาณนี้เนาะ เติมสี ผิวเนื้อเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็จะอยู่ข้างหลังสุดนะฮะ อาจจะมีการใส่ถุงเท้านะฮะใส่ถุงเท้าก็ไม่ยากนะครับก็มาอีกรูปหนึ่งนะฮะ ถุงเท้าสีอะไรนะครับ สีฟ้าอ่อน ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้านะครับ วิธีการทำรองเท้าก็ไม่ยากนะฮะใช้ เนี่ยนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนด้านบนนะครับมาทำเป็น นี้ ง่ายๆเลยอย่างเงี้ย นี่นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็นะครับใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้ามุมมนทั้งหมดนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ มาทำรองเท้า ทำรองเท้า ตรงนี้ก็ปรับโค้งแก้ไขจุดนะครับแล้วก็ ย้ายตัวนี้เข้าไปนิดนึงนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ โค้งเข้าไป แล้วตรงนี้นะครับเราก็ใช้วงกลมก็ได้นะครับ วงกลมตัวนี้นะ ให้เท่ากับ ถุงเท้านะ ให้เท่ากับถุงเท้า แล้วก็ทำการตัดรูปร่างนะครับคลิกไปที่รูปแรกก่อนกดชิปแช่ไว้มาคลิกที่วงกลมนะครับ ผสานรูปร่างลบส่วนออกนะครับก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะครับ จากนั้นค่อยรวมนะครับภาพนี้นะฮะ เป็นผสานให้เป็นรูปร่างเดียวกันนะครับเชื่อมเป็นรูปร่างเดียวกัน แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เนี่ยเป็นภาพใส่รองเท้า หรือจะ มีเชือก นะ มีเชือกผูกรองเท้าก็ได้นะฮะ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ มีเชือกผูกรองเท้า สองเส้น เวลาซูมออกมา น่าจะพอดูได้อยู่นะฮะ รู้สึกจะเชือกใหญ่ไปนะฮะ เราก็ใช้เส้นตรงก็ได้นะฮะใช้เส้นตรง แล้วให้เส้นตรงมันหนา ให้เส้นตรงมันหนาแล้วก็สีเส้นนะฮะ สีฟ้า ถ้าต้องการนะครับโอ้ย Ctrl Z นะฮะ Ctrl Ctrl Z นะเอามาไว้ใกล้ๆนี่ ย่อขยายยากนะครับต้องทำให้เสร็จค่อยเอามาใส่นะครับ เมื่อได้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็ไม่ยากนะครับ Copy เลย กรุ๊ปทั้งหมดเลย Ctrl G Ctrl C Ctrl V เอาไว้ฝั่งนี้ นะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับ ย้ายไปข้างหลังสุด โอเคนะครับก็เหลือ แขน แขนก็ไม่ยากนะฮะแขนก็ใช้ สี่เหลี่ยมเรานี่แหละนะฮะ ขึ้นมาก่อนนะครับ แขน เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับสีก็เป็นสีเนื้อนะครับ ย้ายไปข้างหลังสุด แล้วก็ปรับโค้งแก้ไขจุดนะฮะ ปรับแขนให้มีลักษณะโค้งนิดนึง ตัวนี้ก็โค้งนิดนึง แขน เสร็จแล้วในส่วนของมือนะครับมือก็ใช้เนี่ย นี่แหละง่ายสุดนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมโค้งนะฮะทำเป็นรูปมือนะฮะ ทำเป็นรูปมือ แล้วก็นิ้วโป้ง โผล่มาประมาณนี้จากนั้นแล้วก็กรุ๊ปเลยนะครับเลือกทั้งหมด Ctrl G Ctrl C Ctrl V นะครับ เอามาไว้ฝั่งนี้เราก็แค่หมุนนะครับ รูปแบบรูปร่างหมุนนะฮะ ไว้ฝั่งนี้นะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับ นี่ก็ย้ายไปข้างหลังสุด นี่ เราก็จะได้ แขน การ์ตูนมาเรียบร้อยนะประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ถ้าอยากให้มันโค้งนิดหนึ่งก็คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับตรงนี้เราก็ปรับให้มันโค้งเป้าลงมานิดนึงอย่างนี้นะฮะ ไม่ให้ดูมันนั่นเกินไปก็ได้นะครับกางเกงก็เหมือนกันนะครับ คลิกแก้ไขจุดนะฮะ ไม่ให้มันดูถึงกับ เส้นตรงมากเกินไปนะครับ ปรับนิดนึงนะฮะ นี่ก็ปรับออกมานิดนึงนะครับCtrl Z คลิกขวาแก้ไขจุด ครับ อันนี้เนาะ น่าจะได้นะฮะ เนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รูปการ์ตูนนะครับที่เราวาดเองนะครับจาก โปรแกรม PowerPoint นะครับ จากโปรแกรม PowerPoint นะฮะ ลองขยับลงมานิดนึงนะครับ ปรับนั่นนี่นิดนึงนะครับ ว่า โอเคหรือยัง เนี่ยเราสามารถที่จะวาดขึ้นมาเองได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่เอาไปใช้งาน ให้น่าสนใจนะครับแล้วก็ตรงแก้มเนี่ย ตรงแก้มเนี่ยนะครับ ทำแก้มแดงยังไงนะฮะวิธีการง่ายๆเลยนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับแล้วก็เติมสีเนี่ยนะครับให้ไล่ระดับสีนะครับ ไล่ระดับสีนะครับแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับสีนะครับ แก้มแดงๆหรือชมพูนะฮะ เราลองใส่ลงไปนะครับ สีพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสี ออก ส้ม ครับ ตรงนี้ก็เป็นสีขาวไปเลยก็ได้นะ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็คือความโปร่งใสนะฮะวิธีการนะฮะเนี่ยทำตรงนี้ให้มันโปร่งใสนะฮะ ปรับให้มันโปร่งใสนะฮะ ปรับพวกนี้ให้มันโปร่งใสนะครับเนี่ยอย่าให้มันออกมาชัดจนเกินไปนะฮะ เนี่ยเวลาเราไปใส่นะฮะอย่างนี้นะฮะ ปรับให้มันโปร่งใสตรงนี้ก็อาจจะเป็นใกล้เคียงกับสีเนื้อก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือต้องให้มันโปร่งใสนะฮะ เนี่ย แล้วก็นะฮะ มาใช้ตัวนี้อีกเพิ่มอีกก็คือเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกมันจะมีขอบจางนะฮะ แล้วใส่ตัวนี้ให้เป็นขอบจางไปนะฮะเนี่ย ใส่ตัวนี้ให้เป็นขอบจางนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะดูกลมกลืนหรือ เนียนไปนะฮะ นี่ก็ขยาย นี่นะฮะอันนี้คือการ ทำให้มีแก้มนะฮะ มีแก้มแดงนะครับ นี่การ์ตูนก็น่ารักนะฮะยิ้มแก้มแดงเชียวนะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือนะครับการวาดรูปนะครับการ์ตูนนะฮะ ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะฮะเราสามารถที่จะ สร้างสรรค์เองได้หมดทุกอย่างเลยนะครับโดยที่นะครับ ใช้เครื่องมือรูปร่างเหล่านี้นะครับแล้วก็ลองทำดูนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใช้งานนะครับวิธีการก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับวิธีการไปใช้งานคือ Ctrl A แล้วก็นะครับคลิกขวาบันทึกเป็นรูปภาพเลยนะฮะบันทึกเป็นรูปภาพ แล้วเราก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะแล้วก็ให้เป็น PNG นะครับกดปุ่มบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับเดี๋ยวเราลองนำเข้ามาใช้งานดูนะครับวิธีการใช้งานนะฮะสมมติว่าเรามีฉาก สมมติผมมีฉาก มีพื้นหลังนะครับ แทรกรูปภาพอะไรก็ได้นะฮะมีไหม พื้นหลัง Picture ได้ดี Picture อยู่ไหนล่ะ Picture Picture นะฮะ มีรูปฉากพื้นหลังฉากไหนก็ได้ที่มีพื้นหลังนะครับเดี๋ยวเราจะแทรกรูปเมื่อสักครู่นี้เข้ามาดูนะฮะ เราก็แทรกนะครับรูปภาพนะครับ ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ยเราเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะแล้วก็เอารูปนี้เข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะได้รูปภาพการ์ตูนนะฮะ ที่เราวาดขึ้นมาเองนะครับเนี่ยวาดขึ้นมาเองนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับวาดนะฮะลองฝึกนะฮะ แล้วก็ลองปรับส่วนไหนที่มันยังไม่สัดส่วนมันไม่ถูกต้องนะครับก็ลองฝึกบ่อยๆแล้วก็จะรู้เองว่านะครับ ควรจะใช้ค่าประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ